สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel น้องหยกตุ๊ดติดเกมนะจ๊ะ โอ้ตายละ หายไปนานมากเลยนะกับการ record เอ๊ะ record ไม่ ไม่ใช่ก็คือหายไปนานมากเลยกับการที่อัดคลิปลงนะจ๊ะ เนื่องจากว่าไปไลฟ์เกมกับอ่าแม่ฮางนะช่อง gaming นะคะ ก็ จะมาบอกนะคะทุกคนว่าตอนนี้นะหยกได้งานแล้วนะจ๊ะก็คืออาจจะไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาอัดลงเท่าไหร่เนาะแต่จะพยายามมาอัดลงบ้าง เป็นครั้งคราวในวันหยุดเนาะก็จะพยายามอ่าเขาเรียกว่ายังไงอะลงเกมที่หลากหลายขึ้นเนาะแต่ตอนเนี้ยต้องขอโทษด้วยจริงๆนะพอดีช่วงเนี้ยติด Apex มากเลย ไม่ว่าจะเป็น Apex พี ซี หรือว่า Apex Mobile แต่ Apex Mobile อะ ไม่ได้ไม่อยากเรียกว่าติดหรอกเพราะว่าเล่นไปครั้งหนึ่งแล้วก็ลบทิ้งเพราะว่าภาพมันไม่ มือถือเราอาจจะไม่เลิศ <laughs> มือถือเราอาจจะกากเออมือถือเราแบบ มันไม่ได้ปังอะไรเบอร์นั้นนะเนาะไม่โอ๊ยไม่ไม่แน่ใจว่าเสียงเกมดังไปหรือเปล่าเดี๋ยวขอเข้าไปในเกมแล้วเดี๋ยวลดเสียงเกมแป๊บหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ happy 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 กันนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ตานี้เนาะอาจจะเล่นประมาณสักสองสามตากรุบกริบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ move ไป เล่น Dead by Daylight นะเนื่องจากว่ามีกิจกรรม Anniversary หก ปีหรือเปล่า คือที่จริงเราถูกหรือเปล่าวะ เราไม่แน่ใจ เราแต่เราจำได้ว่ามันเป็นเลขหกเออหกปีแหละมั้งโอ้แป๊บๆมาหกปีแล้วเนาะ อ่ะโอเคขอดีดเสียงก่อนนิดนึง เออ ไปเลยโว้ยอ่ะลงไปจ้ะ ไปสู้จ้ะ ระดับชั้นน่ะ มันไม่อยู่เฉย จับปืนได้คือยิง แม่นเหมือนจับวาง มันเนาะ เมื่อกี้ลงไปปุ๊บตายปั๊บเลยกล้ามั่นกล้าพูดเนาะบอกว่าแม่นเหมือนจับวางเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้นะคะหยกจะเล่นเป็นยังไง แต่อยากจะบอกว่าโลบ้าเพิ่งซื้อ skin มาจ้าขออวดนิดนึง สวยปังปุริเย่เบอร์นี้ จะไม่เลิศได้ไงล่ะจ๊ะหนู ช่วยดูด้วยจ้า ช่วยดู skin ด้วยจ้า ทำอะไรก็ให้เกียรติ skin legendary นิดนึงนะจ้าหนู อุ๊ย อยากใช้ฮาวอกจัง อยู่ดีๆก็อยากใช้ฮาวอก ฮาวอก ไอเอาไปให้หมดเลย ไม่ใช้แล้วฉันใช้ฮาวาก อุ้ย เรามีความรู้สึกว่าข้างบน อาจจะอาจจะมีอะไรอาจจะมีของดีหรือเปล่า ไม่แน่ใจเราขึ้นไปดูกันดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าตัวโลบ้าเนี่ยข้อดีของมันคือ passive มันเนี่ยจะเห็นของสีม่วงของสีทอง แล้วก็ของสีแดง นะจ๊ะว้า โอ้ย โอ้ยโอ้ยอันนี้ก็อยากใช้อะเอาไงดีอะ โอ้ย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  ไม่ใช่ละห้าวอกช่างมัน <laughs> ความกันเลยอะโอ้ยมาแต่ แกเมื่อกี้ก็เห็นมา เอามานี่ หล่อนลายมากเลยนะเอาดีๆหล่อนลายมาก อยู่ดีๆก็หยิบไปเลยอ่ะ อุ้ย ไม่ให้ หยิบของกันเก่งไม่ให้ไม่ต้องเอา ฉันโกรธฉันเคืองมาก ไปเลยจ้าโยก ว้ายดูกูจะตกอุ้ยทุกคนบักอ่ะ บักปูริเย่หนึ่งโอ้ my god เฮ้ยเบื่อมากเลยอ่ะอาการบักอ่ะ โกรธมากเลยอ่ะอะไรก็ไม่รู้ว่าแล้วก็มาจูของฉันไปอ่ะ ไม่อยากคุยด้วยแล้วเบื่อ ฉันนะอุตส่าห์แบบ ทนุถนอมเพื่อที่จะได้แบบ ได้ได้อะไรนะ เนี่ยฉันอยากใช้อันเนี้ยแล้วเธอก็มาเอาไป ว้าย มันบักจริงๆด้วยอ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ skill Q ของโลบ้าของหยกตอนนี้บักค่ะ ไอ้พวกเสือ อย่าทำร้ายฉันอย่าทำร้ายฉันอย่าทำร้ายฉัน เบื่อมากเลยทำไมต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ก็บวกกันไปซิ บวกกันไปเลย บวกกันไปให้โสด ใจเย็นๆเสือเป็นอะไรอะเป็นอะไรก่อนเป็นอะไรก่อน เออเป็นอะไรก่อน บวกกันแล้วเหรอบวกกันไวจัง อุ้ยแม่นมากเลยทุกคนเห็นไหมคะ อุ้ย เออ โอ้ย เออ โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด เรามันไม่ใช่สายเข้าไปใกล้นะคะทุกคน โอ้ยเราไม่ชอบคูณหกเลยคูณหกมันมันย่อขยายไม่ได้อ่ะ บักปะโอ้ไม่บักแล้วโอเค เฮ้ย อ๋อรอดปังไม่ไหวอะพี่จี้เรามันแซบเรามัน top form
Recharging my shields.
ไม่ให้อ่ะไม่อยากให้พวกมันเลยเอาไงดีอ่ะเราเรางกมาเอาดีๆเรางกเนาะก็มันขโมยของไปอ่ะแล้วก็ไม่ให้ดิวอยอย่ามาเอานะห้าม
You are coming home
ฉันงก
to life.
แต่ที่อย่างเงี้ยจะมาเอา ไม่ให้จ้ะ ไม่ให้จ้ะ ฉันว้ายกดผิด ทีอย่างเงี้ยจะมาทิ้งให้ไม่ไม่มันสายไปแล้ว มันสายไปแล้วสำหรับฉัน ฉันจะไม่เอาของของเธอ ปรากฏว่าลงมาเจอจ้าโปะจ้า เอาจริงๆคือที่จริงอะหยกอะ ชอบมากเลยนะอ่า ลองโบก็คือตัว sniper ตัวเนี้ยทุกคน มันสวยเพิ่งได้ skin มาไม่ใช่ได้หรอกเนี่ย โอ้แล้วมันสวยก็ต้องใช้มึง skin legendary อะเหมือนที่แม่ฮังเคยพูดเอาไว้ skin มันค้ำคอ <laughs> มันก็ต้องใช้ ไม่ใช้ไม่ได้จ้าต้องใช้จ้า อุ๊ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยได้ยินเสียงเครื่องยิง อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยแม่นจังเลยอะแม่นอะไรเบอร์นั้นน่ะ อุ๊ย โอ้ยแม่นน่ะโย เนี่ยแม่น ช่วยไม่ได้อะคนมันยิงแม่น <laughs> เกือบตายอะ ศัตรูเหรอมันกูเนี่ยแหละค่ะ หอยหลอด หอยหลอดไม่หยาบคายใช่ไหมไม่หยาบหรอกเนาะ
Get ready. There's an end. Let's see what we have over here.
โอ้ยมันมาแล้วถามจริงไม่เห็นกันหรอว่าฉันได้ยิงกับมันอยู่เมื่อกี้นี้
Open.
พวกเธอไม่เห็นกันหรอ
Oh.
อ๋อไม่มีคุณสี่คุณแปดเลย อยู่ไหนอะหายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวฟังฟังเสียงวิ่งฟังเสียงวิ่ง ว้าย ว้ายอ้ายโดนด้วยอะแต่ฉันก็โดนหนักมากเลย โดนหนักมากเลย เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ละเราต้องเอายา ยาก็คือ ไอตัวที่เราฉีดกันอยู่ตอนนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้จะหมดแล้วเนาะ โอ้ยมันลายมากเลยอะ เอาไงดีอะไหวเนาะไหวแหละ จะเธออย่างเรามันสู้ขาดใจอยู่แล้วโว้ย โอ้ยเอาอันใหญ่มาอันนึงดีกว่าเอามาแลกกันอันนี้
You are coming home with me.
เอาจริงๆถ้าสมมติเกมดับไปอย่าว่ากันนะช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ว่าเกมดับ เกมดับบ่อยมากเลยอ่ะโอ้งงสุดอะไรสุด อยู่ไหนอะอยู่นู้นเหรออยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนลูกสาวเอามาซะดีๆ เนี่ยคูณสี่คูณแปดเอ้ยคูณสี่เอ้ยคูณหกคูณสี่คูณแปดคูณหกอะมันมองไม่เห็นแบบรอบด้านอะ ไหนวะ ตรงนู้นเหรอตรงนู้นเหรอ เอาดีๆมองไม่เห็น คูณหกมันมองยากทุกคน อ๋ออยู่ในนู้นเหรอ อ๋อโอเคโอเคแม่ใจเย็น
Looking for shields.
เอาเหรอเจ้าชีเหรออ่ะให้ให้ให้
Thanks.
อ่ะเดี๋ยวให้ต่ออ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ของต่ออ่ะเอามาเอามาเอา รักเพื่อนรักเพื่อน
Let's do some shopping.
ไหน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  ไหนอะอ๋อนั่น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  วู้ บิช อ้าว เออยิงมาสิโว้ยโดนไหมละหยกไม่โดนเลยอะไม่โดนเลยไม่โดนเลยไม่โดนเลยอีตอนวิ่งเสือกโดนอีตอนคานไม่โดนโอ้โหชีวิตเนาะ ไปเลยค่ะจะเทยปะว้ายไม่ได้หรอ
Tossing jump drive.
อุ้ย อะไรเอ่ย
Come on. We've got forty-five seconds and a long way to go.
ไปไหนแล้ววะ ฉันว่ามันอยู่ตรงนี้ป่ะ เฮ้ยทำไมไวจังเลยอะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ หายไปไวมากเลยอะเมื่อกี้เพิ่งยิงลงไม่ใช่หรอ หนูงงหายไปไหนแล้ว คือพอมันล้มเสร็จเพื่อนก็มากันเลยนะ
Ten seconds until the ring closes. Grab what you need.
โอ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะอยากได้อันอื่นอ่ะอยากได้คูณสิบคูณแปดอ่ะงอแงนะเนี่ยงอแงมากเลยบอกเลย
Jump right up! We're all inside the ring and the wall of death is coming our way.
เราด้วยจ้าเพื่อนจ๋าอย่าปล่อยให้หยกอยู่คนเดียวจ้ากลัวจ้าเดี๋ยว ตีนจะมาหาอีหยกกันนะจ้า บวกกันอยู่ตรงไหนอะมองไม่เห็นแล้วเนี่ย โอ้โหไปกันไวมากค่ะ ไปกันไวจริงๆล่ะ อุ้ยตกลงมาเสียวท้องน้อยเวอร์ เออก็ไปเลยสิโว้ย มาเอาจ้ะอยากได้ก็มาเอา โอ้ไม่มีชิมเลยนะสงสารเนาะ คุณอยากให้เหมือนกันนะเอาดีๆ แต่คือ ชิวไม่มีเลยอ่ะนะสงสารจัง
Remember who hooked you up? I've got your back.
เฮ้ยศัตรูอยู่ไหนอะได้ยินเสียงปืน เอาดีๆเธอมันใจร้ายกับฉันนะมาเอาของฉันไป อยากได้คุณอ๋อคุณสิรู้แล้วรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันผิดแล้วฉันพลาดแล้วทุกคน คูณสี่คูณแปดไม่มีนะคะเนื่องจากว่า ตอนนี้หมายถึงณเวลาเนี้ยเครื่อง material อันเนี้ย craft อันเนี้ยมัน craft คูณสี่คูณแปดอ้าวอุ้ยโยกโอ้ยโป๊ะเลยเมื่อคืน วายโป๊ะมาทุกคนเมื่อกี้ไม่ทุกคนไม่ได้ยินใช่ไหมว่าหยกพูดว่าอะไรไม่มีใครได้ยินหรอกเอออย่าไปโอ๊ยเพอเจอร์ตลก โอ้ยโอ้ย
I see an enemy over there. Throwing jump drive.
อุ้ย ฉันจะขึ้นไปข้างบนแล้วฉันจะขึ้นไปยิงฉันจะขึ้นไปยิงพวกมันฉันว่าฉันได้ยินเสียงมาจากฝั่งนู้น นั่นไงกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ว้ายปืนกระสุนว้าย ว้ายอะไรช่วยด้วยจะยิงไม่เป็นเลยยิงไม่เป็นเลย
Recharging shields.
ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าเพิ่งทำอะไรฉันอย่าเพิ่งทำอะไรฉันอย่าเพิ่งทำอะไรฉัน มันมาจากทางไหนอะ เลิศ
Taking fire.
Recharging my shields. Jump drive.
อ้ายอ้ายอ้าย ฉันว่าฉันไม่ควรเล่น Loba ละตาต่อไปฉันจะฉันจะเล่น Lifeline โอเค ตาต่อไปนะคะโยกจะเล่น Lifeline เนื่องจากว่า อีดอกช่วยเพื่อนอะเนาะถ้าเมื่อกี้เล่น Lifeline เพื่อนคือยืนมาแล้ว แล้วเรายังได้ยิงอ่ะ เข้าใจไหม เป็นตัวรอจ้า ให้รู้ว่าเรามันแซ่บ ไหนดูซิมี banner อะไรสวยๆไหม ก็ ไม่ได้สวยเนาะแต่ก็โอเค เออเราเป็น healer เราเป็นสาย support อุ้ยเปลี่ยนอันนี้ละกันสวยๆเก๋ๆอ้ายทำไมรีบนะคะ รีบมากไม่มาตั้งแต่เมื่อวานล่ะคะ จะทุบหลังเลย ก็คือ Lifeline นะคะ เราจะต้อง เป็นผู้ที่ชุบเพื่อน รักเอ่ยเตยหอมเพื่อน ไม่ให้ใครทำอะไรเราได้ ไม่ให้ใครทำอะไรเพื่อนได้เราได้นะจ๊ะ ไหนดูซิ ตอนนี้ Lifeline จ้ะ พูดเลย เอาจริงๆนะ ที่จริงใจหยกเองก็อยากเล่น Caustic หรือว่าฟิลส์นะ แต่ว่า จากตามเมื่อกี้แล้วมันทำให้เราเห็นว่า Lifeline น่าจะเลิศกว่าแหละจริงๆ Lifeline คือเก๋ Lifeline คือทั้งมีทั้ง heal ช่วยเพื่อน โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย อุ้ย เรา พอดีว่าเล่นเกมนี้อยู่อ่ะ เล่นเกมมือถืออยู่ด้วย อย่าว่ากันนะทุกคน <laughs> โอ๊ย ทำไมต้องให้เราไปในนี้ล่ะ เป็นตัวแทนในการดิ่งพระสุธาไปนู้นเลยจ้า
Let's explore this way.
ให้เราดิ่งพระสุธานักใช่ไหม หุย เพื่อนเรานะคะสายแทงแล้วก็สายวิ่ง ไม่ไม่รู้ว่าวิ่งเข้าใส่หรือวิ่งหนีนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูกันไป แต่เราสายรักเพื่อนแน่นอนกับเพื่อนล้มปุ๊บพุ่งเข้าไปหาเลยนะคะ เอาโดรน heal โดรน heal เนี่ยมันเลิศมาก เอาดีๆไม่ต่อนะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ โดรน heal สำหรับฉันฉันว่ามันเก๋นะ เออ Gravity Cannon ก็ไปค่ะดีดไปเลยสิวอหญิง นี่ไงที่เราเตะกลางอากาศสวยปะล่ะ อุ๊ยธนูเหรอ อุ๊ย ธนูมาธนูเถอะเออธนูไปโว้ย อุ๊ย ไม่มีใครเห็น ในเมื่อไม่มีใครเห็นก็เสร็จเรา
Evo shield here. Level two.
เดี๋ยวเรานะคะจะใช้ ธนูให้ทุกคนดูว่าเราไม่แม่นเลยแต่ชอบเอาจริงๆนะธนูเวลาเสียงยิงมันปุกปุกหูมันสะใจมากนะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยอ่ะ มันแซ่บปะเข้าใจคำว่ามันแซ่บปะ เอ๊ะเมื่อกี้จำได้ว่าเหมือนเห็นอุ้ยกระเป๋าว้ายกระเป๋าทองมันช่างเหมาะกับเราจริงๆเลย ความจวยความจวยนี้ไลฟ์ไลน์ขอรับไว้คนเดียวนะคะ ไม่มีเลยเหรออยากได้ไอเนี้ยเขาเรียกเลนน่ะเลนซูมคูณสักคูณสามสำหรับธนูหรือคูณสองก็ได้ มีไหมคะอุ้ยอุ้ยอยากได้เสื้อ อุ้ยอุ้ยสโน ซอม ชิง อามอ พีซ <laughs> ไลฟ์มา เอาดีๆไลฟ์มา แตง แตงอลอตค่ะก็คือเป็น สวยเป็นคนสวย เอาจริงๆคือเวลาเล่นไลฟ์ไลน์แล้วมีความรู้สึกว่า อยากได้อะไรที่มันแบบ save ตัวเองสวยๆ แต่ไม่มีคูณสามเลยอะ เมื่อกี้ตกใจนึกว่าเป็นเสียงเสียงวิ่งนะคะไม่ใช่ค่ะเสียงวิ่งตัวเองค่ะโปะมาก อ๋อลืมเมาส์ไปว่าข้อดีของกระเป๋าทองนะคะไม่ใช่ว่า เอ่อ ไม่ใช่ว่าบรรจุของได้เยอะอย่างเดียวนะคือคือนี่นี่ เนี่ย you you revive squad แหมภาษาอังกฤษทุเรศก็คือเอาง่ายๆว่า เวลาชุบเพื่อนหรือใดๆก็ตามนะคะใดๆเอ่ยอะไรเอ่ย ก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยได้รับโล่ได้รับเอ่อ รับอะไรอ่ะรับโล่รับเลือดครึ่งหนึ่งไม่ใช่ครึ่งหนึ่งดินิดหนึ่งอ่ะ เออได้รับอยู่เฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นคูณสี่คูณแปดถูกไหมทุกคน เนี่ยคูณสี่คูณแปด แต่
Thanks. Looks like
ว้าสองคน
enemy spotted. Hostile spotted. Never mind.
มึงมีศัตรูศัตรู
Enemy spotted.
มึงศัตรูศัตรูมาแล้ว มึงแล้วกูมึงกูว่ากูต้องทิ้งกูทิ้งธนูก่อนกูทิ้งธนูก่อนกูทิ้งธนูก่อนโปละธนูนี้ไม่สำคัญละธนูไม่สำคัญละ เอาไงดีโยกเอาไงดี ว้าย ว้ายทุกคน ว้าย อีดอก lifeline คือเปาะมากหนีความหนีเอยอะไรเอยมันยากอะนะ อุ้ยช่วยด้วย อุ้ยอย่าตายนะเราจะไม่ตาย โอเคทุกคน เราจะมาเริ่มกันใหม่กับตัวนี้ เราจะเริ่มกันใหม่กับตัวนี้ มาอย่างสิงลงอย่างสิงตายอย่างหลาแหม อุบาทมากเลยอ่ะ เอาจริงๆโปะนะเนี่ย เอาเป็นว่าไม่ควรเล่นนะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนยังไงนะคะยังไงติดขัดแล้วหนึ่งลิ้นพันกันแล้วหนึ่งยังไงนะคะก็อย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วกดกระดิ่งให้กำลังใจหยกแล้วก็อ่า channel เพื่อนสาวหยกแม่ฮางด้วยนะคะตุ๊ดติดเกมแล้วก็ gaming นั่นเองเนาะยังไงนะคะวันนี้หยกขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณทุกๆคนมากเลยนะคะวันนี้ bye ค่ะ sis.